คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับมิ้นอีกแล้วเนาะอยู่ในช่องมูเตรวยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในหน้าเกมสาวถ้ำนั่นเองจ้า จากค่าย PG นะคะ โอเค วันนี้มิ้นก็จะมาเล่นเกมสาวถ้ำให้ดูนะ วันนี้พกทุนมา 300 บาทจ้ะ จัดไปเลยทุกคน 300เนี่ยดูดีว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ สาวถ้ำเนี่ยค่อนข้างจะเกลือหน่อยนะคะ คือมันไม่ค่อยจะจ่ายเท่าไหร่ หรือว่าเราไปเล่นผิดเวลาก็ไม่รู้นะทุกคน โอเค วันนี้เราจะมาลองดูกันนะว่า สาวถ้ำจะเกลือไหมวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เข้าฟรีแล้วเหรอ โอ้โหบ่นนี้บ่นหน่อยเนี่ย ประชดเลยนะ เข้า5ตัวเลย โอ้โห แสดงว่าวันนี้น่าจะไม่เกลืออะไม่แน่ เรามาดูในฟรีเกมกันก่อน อย่าเพิ่งไว้ใจ เอ้า ถ้ามานี่ โอเค โอเค เก็บตัวคูณไปก่อน อย่างเชิง อย่างเชิง อย่างดูเชิงไปก่อน เอายังไม่มาว่ะ เฮ้ยเหลืออีก6รอบแล้วนะเว้ย เฮ้ย มาหน่อยเพื่อน สาวถ้ำจ๋า มาตั้ง12รอบเลยนะ นี่เหลือ4รอบแล้วเนี่ย ไม่คิดจะมาเลยเด้อ เฮ้ย ยังไง สีเขียวต้องมาแล้วเว้ย โอ้โห อะไรวะ ไม่มาเลยนะ เอายังไง 2รอบสุดท้าย โอเค ตรงกลางหน่อย โอ้โห สวยดอกนี้ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้โห ใจหายหมดเลยอ่ะ นึกว่าจะไม่ให้แล้วนะ โอ้โห มาเว้ย มาว่ะ มารอบ2รอบสุดท้าย โอเค รู้เรื่องเลย ที่มาของคำว่าดอกเดียวรู้เรื่อง สาวถ้ำไม่เกลือนะวันนี้ โอเค เปลี่ยนคำพูดละ วันนี้ได้ วันนี้ได้มา ได้มา 8,016 บาททุกคน คุ้มนะ เหลืออีกรอบสุดท้าย โอเค โห เป็นรอบที่ลุ้นมากเลยนะ ได้มา 8,460 บาทนะจ๊ะ รอบนี้นะ โอเค ก็ขอปรับเบ็ดเลยแล้วกันนะคะ ในเมื่อมีทุนมาแล้วเนาะ ไปเบ็ดสูงหน่อยแล้วกัน เบ็ด100ไปเลยแล้วกันนะคะ โอเค ไปจัดกันต่อจากสาวถ้ำวันนี้อยากเกลือนะแม่ขอ มาฟรีเกมจัดไปหยุด ยังไงวะ ยังไง มันต้องมา ยังมีลุ้น ยังมีลุ้น อ้าว มาหน่อย ตัวเดียวเอง ตัวเดียว เรียบร้อย 4ตัวเข้าหมุนฟรีอีกแล้ว โห เบ็ด100มา จัดไป จัดไป เอาเงียบ <laughs> อาจจะจ่ายรอบหลังก็ได้เหมือนเมื่อกี้ โอเค สวยดอกนี้ เอาดอกไม้หน่อย โอ้โห ดอกไม้ไม่มาข้างหน้า โอเค โอเค ตัววายมา โอ้โห ตอนนี้คูณ8แล้วนะ มาหน่อย มาหน่อย จัดไปเพื่อน เฮ้ย ดอกไม้ ดอกไม้สี ฟ้า ดอกไม้สีฟ้า ต้องมาแล้ว เฮ้ย ยังไงวะ ยังไง โอ้โห โห ดอกไม้สีฟ้ามึงต้องมาแล้วแหละ โอ้โห ไม่มาว่ะ โอเค ก็ถือว่ามันยังจ่ายตัวอื่นนะ เราไปลุ้นตัวสีฟ้ามากเกินไป ตัวไหนที่เราลุ้นนี่มักจะไม่ได้นะ ตัวไหนที่เราไม่ได้แบบ ไม่ได้ต้องการเนี่ย มาแบบงงๆเลย โอเค super mega ค่อยสบายใจหน่อย อ่ะ เหลืออีก4รอบสุดท้าย โอเค รอบนี้ได้มา 9,570 บาท 4 รอบสุดท้ายจ้ะ ไปลุ้นกันหน่อย ไปลุ้นกันหน่อย เอายังไงล่ะ ยังไง ดอกนี้สวย 8,600 อื้อหือ สวยดอกนี้ สุดยอด โอ้โห จ่ายรอบหลังนี่มันสุดยอดจริงๆ โอ้โห วันนี้สาวถ้ำไม่เกลือนะจ๊ะ บอกก่อน รีบมาเลยแล้วกันนะ ถ้ามาช้าก็อาจจะเกลือก็ได้ รีบเข้ามาเลยนะคะ โอ้โห รอบนี้ได้มา 9,850 โอเค รอบสุดท้ายยังไง โอ้โห โอเค จบรอบแล้วนะ เงินรวมรางวัลทั้งหมดเราก็ได้มาถึง 21,020 บาทเลยนะ โอ้โห เบ็ด100นะ ได้กลับมา 20,000 นะทุกคน สุดปะล่ะ ท่านคิดว่าสุดแล้วนะ ต้องสุดกว่านี้ อ่ะ ไปกันต่อเลยเบ็ด200นะจ๊ะ มันต้องสุดกว่านี้สิ มันถึงจะขึ้นชื่อว่ามูเตรวย สมชื่อช่องหน่อยมา จัดไป ไอ้เพื่อนรัก จัดไป หยุดหยุดหยุด เข้าล็อกเป๊ะเป๊ะ เอาดิ เอาดิ แถมยังคอมโบข้างนอกอีกต่างหาก โอ้โห 5 ตัว เอาแล้ว เอาแล้ว เบ็ด200 ไปดูในฟรีเกมกันเลย 12 รอบ เนี่ยดอกไม้สีฟ้าเนี่ยไม่เคยได้เลย ดอกไม้สีฟ้านี่ต้องมาแล้วนะโอ้โหไม่เคยมาสักรอบเลย แต่ว่าได้ตัวใหญ่แทนได้ตัวอื่นแทน ไอ้ดอกไม้สีฟ้าเนี่ยมันไม่เคยได้เลยนะ มันชอบไปอยู่ตรงกลางโอ้โห โอ้ยดอกนี้ สวยโอ้โหเรียบร้อยดอกนี้จุกจุกไปเลยครับ รู้เรื่องเลย ไม่เอาแล้วก็ได้วะดอกไม้สีฟ้าไม่เอาละ ดอกนี้คือจบเลย เหลืออีก7รอบทุกคนดอกนี้เราได้มา 12,800 นะจ๊ะไปกันต่อเลย Let's go let's go เลย ยังไงตอนนี้คูณ10แล้วนะ โอ้เสียดายไม่อยู่ตรงกลางอีกแล้ว ชอบไปกองกันอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนักหนา จะจ่ายก็กักกักโอ้โหดอกนี้สวย เอา ยังไงล่ะครับพี่น้องครับโอ้โหเรียบร้อยได้ตัวใหญ่ซะด้วย สุดจริงวันนี้สาวถ้ำ ใครบอกว่าเกลือตบปากตัวเอง10ทีเลยนะ โอ้โหวันนี้เขาแจกเขาแจกอย่าว่านะอย่าว่า เขาแจก ได้มา 12,240 บาท โอเค3รอบสุดท้าย3รอบสุดท้ายว่ายังไงเอ่ย ดอก2มาไปกันต่อคูณ18แล้ว ไปได้อีก เฮ้ยฟรีในฟรีเหรอ เฮ้ยฟรีในฟรีเหรอเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยยังมีลุ้นว่ะ ยังมีลุ้นฟรีในฟรีต้องมาแล้วเว้ยต้องมาแล้ว โอ้โหเสียดายไม่มาว่ะ ไม่มานะ โอเคไม่เป็นไรจะไม่เป็นไร รอบสุดท้าย เป็ด200แม่งคุ้มจริงๆเลยนะคุ้มค่ามาก ดอกนี้ได้มา 11,480 จ้ะ1รอบสุดท้ายว่ายังไง ปิดจบ โอเคหมดรอบไปแล้วนะเบ็ด200ของเรานะคะ โอเคโอ้โหเลขสวยนะเนี่ย 40,400 40400อ่ะ งวดนี้ต้องออกแล้วแหละ <laughs> โอ้โหคือลุ้นมากนะวันนี้สาวทำสนุกมากแล้วยังได้กำไรคืนมาเยอะด้วยนะทุกคน 73,000 อ่ะ 70,390 นะคะขออภัยนะโอเคก็ใครสนใจอยากตามแบบนี้นะกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะมิ้นก็ต้องไปก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย